ดงตี
ก็ดงอะดิ
ดงตีก็ต้องดงแล้ว
เข้ามานี่เข้ามานี่นี่ เทคตึกก่อนเทคตึกก่อนมีตึกมีตึก พอละพอละมานี่
คนปะ
มาแล้วมีตีนมา
อุ๊บ
แถวไหน
ฮิวยอดตึกฮิวยอดตึก
The cooldown accelerator event is
โอ้ย
อ้าวเฮ้ยไง
ending.
โอ้
วะ
ไปป่า เดี๋ยวมัน
A sector
เฮ้ยมีจุด
the showdown starts now.
เหี้ยไปตรงไหนเนี่ย
โอ้โหโดนอะไรวะ sniper
เหลือจะ ดูๆแล้วพี่ตอนเนี้ย
The crown is incoming.
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
วิ่งไปซับเพื่อนปูแล้วกัน
เหมือนได้ที่เก้า
ข่าวปรากฏยอดตึก
ภูมิอยู่ไหนว่ามองหาไม่ทันแล้วเนี่ย
เยี่ยมารีซีฟเพื่อนแล้ว
The crown has appeared.
คราวคราว
The crown has been picked up.
มีคนเก็บคราวไปแล้วไม่ไร หลบมาหลบมาหลบมามามารักษาเพื่อนก่อน มันวิ่งไล่ตามคราวกันอยู่
แถวไหนมา
เยอะไปไหนเนี่ย
ก็เจ็ดทีมยี่สิบเอ็ดคนน่ะ
เนาะ save ชีวิตก่อนไหมครับ
Only fifteen seconds left to stop the crown wearer.
ไม่ เป็นไร
ให้ข่าวมันได้ไปเลยแล้วกัน นะ
The crown can still be picked up.
ข่าวร่วงข่าวร่วงแล้วข่าวร่วงแล้ว เราไม่เอาข่าวเราเนี่ยเอาตัวรอด
Has been taken.
ไอ้บุญ วางไหม ตรงนี้คนโล่งอยู่
เอาปูนไปซัดกับเขาหน่อยเมื่อไหร่วะ
ไม่ผมวิ่งหนี
นี่นี่ข่าวอยู่นี่ ข่าวมี teleport เฮีย
จุดเกิดจุดเกิด โอเคพี่ไปตามจุดเกิดแล้วปูน
ไปช่วยพี่เอไปช่วยพี่เอก่อนปูน
Fifteen seconds left to stop the crown wearer.
โอเคสวยสวยสวยโอ้ตีนมา
The crown is dropped. Get to it. A contender has claimed the crown. Five squads are still standing.
พี่เอพี่เอ ช่วย ได้ไหม
Only five squads remain.
ข้างหลังพี่
มาแถวนี้
เฮ้ยมีคน
Five squads still in play.
มีคนมาสองคน สองคนสองคน
Only four squads remain.
มาเร็วดิ
มาตรงที่พัง
มาแล้ว มีคนมานะข้างหลังระวัง
Invisibility อยู่ สวย
ขอบคุณครับ
ไม่รู้ว่าปืนอะไรแล้วมั่วแล้ว
Only
มีคนขึ้น
left to stop the crown wearer.
คนไล่มีคน ไล่มา
วิหนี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 
We're down to three squads.
วิ่งอยู่วิ่งอยู่
Three squads in the field.
เหลือ three squad แล้ว
There's only three squads left, contenders.
แพ้แล้ว อ่าที่สามเว้ย
ก็ยังดี
มีพัฒนาการ